สวัสดีค่ะ วันนี้ Play Do Plern พบกับน้องรักนะคะ ทุกปีในเดือนพฤศจิกายนก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลยี่เป็งกันแล้ว แม้ว่าปีนี้เทศกาลยี่เป็งจะเป็นไปในรูปแบบ New Normal แต่พวกเราชาวล้านนาก็ยังคงสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ไว้ค่ะ วันนี้ Play Do Plern ก็เลยมีกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณียี่เป็งค่ะ น้องรักจะชวนเพื่อนๆ มาเล่นเพลินเลินสนุกกับกิจกรรมกระทงแฟนซี กระทงนี้เป็นกระทงที่ทำมาจากอาหารปลาค่ะ รักโลก รักน้ำค่ะ พอเข้าสู่ช่วงเทศกาลยี่เป็ง หลายคนก็มักจะสงสัยว่าคำว่ายี่เป็งหมายถึงอะไร คำว่ายี่เป็งเป็นภาษาล้านนาแยกได้สองคำคือคำว่ายี่ที่หมายถึงเดือนที่2หรือเดือนยี่ตามที่ชาวล้านนาใช้เรียกเดือนพฤศจิกายนของทุกปี และคำว่าเป็งที่หมายถึงพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญค่ะ
Play Do Plern เล่นเพลินเลินสนุก รายการสำหรับ Kids ที่จะทำให้น้องๆ หนูๆ ทุกคนได้เพลิดเพลิน และร่วม learn ไปพร้อมๆ กันค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้สนุกกับกิจกรรม DIY และเวิร์กช็อปมากมาย วันนี้ในช่วง Kiddy Do เราจะมาทำอะไรร่วมกัน จะสนุกสนานและฟินขนาดไหน ไปติดตามชมตัวอย่างพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ได้รับชมตัวอย่าง Play Do Plern กันแล้ว เวิร์กช็อปของ Central Family Club น่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ เวิร์กช็อปของที่นี่สนุกทุกสัปดาห์จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะทำอยู่ที่บ้านหรือจะมาทำที่ศูนย์การค้าก็ได้นะคะ แต่ก่อนจะไปสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปของวันนี้ น้องรักขอพาทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์จากกิจกรรมเวิร์กช็อปของวันนี้กันก่อน ในช่วง Kiddy Learn ค่ะ ช่วง Kiddy Learn วันนี้ขอเสนอคำว่า festival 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 วันนี้น้องรักขอยกตัวอย่างเทศกาลยี่เป็ง หรือเทศกาลลอยกระทง เทศกาลลอยกระทง เป็นประเพณีที่มีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 12 อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยจะมีการนำดอกไม้ กระทง แล้วนำไปลอยตามลำน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อต่างๆกัน ประเพณีลอยกระทงไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ในประเทศจีน อินเดีย เขมร ลาว และพม่า ก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกับบ้านเราค่ะ ประเพณีนี้ยังมีคุณค่าต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และศาสนาด้วยนะคะ คำว่าเทศกาลออกเสียงและสะกดตามน้องรักนะคะ Festival F E A S S T I E V V A R L E Festival ออกเสียงง่ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปของวันนี้กันเลยค่ะ ช่วง Kiddy Do วันนี้ น้องรักจะชวนเพื่อนๆมาทำกระทงแฟนซีจากอาหารปลาค่ะ ส่วนอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ อาหารปลา พิมพ์วงกลมที่ทำมาจากกระดาษ น้ำเปล่าหรือกาวแป้งเปียก และธูปเทียนค่ะ เตรียมของตามนี้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นำกระดาษแข็งมาตัดเป็นรูปพิมพ์วงกลมตามขนาดที่เพื่อนๆอยากได้ อย่างนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เพื่อนๆนำพิมพ์ที่เตรียมไว้วางลงบนจานกระดาษ ขั้นตอนที่ 3 เรามาประกอบกระทงกันค่ะ โดยเริ่มจากนำอาหารปลามาแตะน้ำและนำมาประกอบกัน โดยเริ่มจากด้านนอกสุดในแม่พิมพ์ค่ะ เวลาเพื่อนๆจุ่มน้ำให้แตะแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็แตะลงไป เมื่อรอบนอกเสร็จแล้ว สามารถเข้ามาทำด้านในต่อได้เลยค่ะ เลือกตามสีที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ประกอบจนเต็มแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องสีสัน เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ออกมาสวยงามแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถดัดแปลงเป็นรูปร่างต่างๆได้นะคะ จะทำ1ชั้น 2 ชั้น หรือ 3 ชั้นก็ได้นะคะ สามารถทำเองได้ไม่ยากเลยค่ะ
Wow.
แล้ววันนี้น้องรักก็ได้รับกล่องของขวัญจาก Central Family Club ด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเป็นพิธีกรรายการ Play Do Plern ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
Wow.
น้องรักขอตัวไปแกะกล่องของขวัญก่อนนะคะ อยากรู้มากเลยว่าจะได้อะไรตื่นเต้นมากเลยนะคะ น้องรักก็ต้องขอขอบคุณ Central Airport ด้วยนะคะ มาแกะกันเลย เพื่อนๆที่ติดตามกิจกรรมเวิร์กช็อปของศูนย์การค้า Central Plaza Chiangmai Airport สามารถมาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ จะมีกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้เล่นกันเป็นประจำเลยนะคะ ที่โซน Family Club ชั้น 4 ค่ะ หมดเวลาของ Play Do Plern กันแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับกิจกรรมดีๆ ที่จะนำมาให้ได้เรียนรู้และสนุกกันเป็นประจำ วันนี้น้องรักขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย